สวัสดีเพื่อนๆทุกคนครับ กลับมาพบกับผมชมคุงอีกเช่นเคยกับ โอ เอส Update ครับสำหรับข่าวของเราในวันนี้ ถือเป็นข่าวดีครับสำหรับคนที่กำลังรอเกมภาคต่อของเกมที่โอ้โหพูดกันได้ว่ารอคอยกันมาอย่างยาวนาน ใช่ครับในที่สุดนะครับทาง EA และ Maxis ครับก็ได้ประกาศอย่างเป็นทางการแล้วว่า The Sims ภาคใหม่ได้อยู่ในขั้นตอนของการพัฒนาแล้วเป็นที่เรียบร้อยครับผม
We are building the next generation Sims game and creative platform.
คือวันที่ สิบแปด ตุลาคมที่ผ่านมานะครับผมทาง EA นะฮะได้ถ่ายทอดสดงาน The Sims Summit ครับเป็นความยาวประมาณ สามสิบเอ็ด นาทีครึ่ง ซึ่งก็มีการเปิดเผยรายละเอียดเยอะแยะมากมายนะครับของเกม The Sims นะฮะทั้งภาคปัจจุบันอย่างภาค สี่ ที่เพิ่งเปิดให้เล่นฟรีกันไปไม่นานนี้นะครับก็มีอัปเดตเยอะแยะมากมายนะฮะรออยู่ในอนาคตนะฮะยังไม่ทิ้งตัวเกมนะครับผมรวมไปถึงมีอัปเดตนะครับในเรื่องของ mod อะไรแบบนี้ด้วย และแน่นอนนะครับว่าตัวเกมภาคมือถือหรือว่า The Sims Mobile เนี่ยที่เปิดให้เล่นกันมาพักใหญ่ ก็มีอัปเดตกับเขาเช่นเดียวกัน เอาง่ายๆนะฮะก็คือหลักๆแล้วนะครับทีมงานฮะไม่ทิ้งบรรดาเกมที่เปิดบริการให้อยู่ตอนนี้ และยังสามารถเล่นกันต่อได้แบบยาวๆเลยนั่นเองครับ มาที่ไฮไลท์เด็ดภายในงานนะครับ อย่าง The Sims ภาคใหม่กันบ้าง โดยในภาคนี้จะใช้ชื่อว่า Project Rene นะครับผมซึ่ง The Sims ภาคใหม่นี้เนี่ย ทางทีมงานนะฮะประกาศเลยว่ามันอยู่ในขั้นตอนของการพัฒนาแล้วเป็นที่เรียบร้อยนะครับ และหวังเป็นอย่างยิ่งเลยครับว่าตัวเกมภาคใหม่นี้จะเป็นอนาคตใหม่ที่ยอดเยี่ยมของเกมตระกูล The Sims ครับ แถมมีหมัดเด็ดนะฮะที่น่าจะทำให้ทุกคนเนี่ยอยากซื้อกันก็คือตัวเกมภาคใหม่นี้นะครับจะมีระบบ Co-op ครับหรือว่าเล่นออนไลน์ครับร่วมกับผู้เล่นอื่นได้ แถมยังสามารถครับ cross play กันระหว่างคอนโซลได้อีกด้วยนะฮะซึ่งอันนี้ก็ถือว่าเจ๋งมากๆเลยทีเดียวครับสำหรับรายละเอียดอื่นๆของ Project Rene นี้นะครับก็ยังมีไม่มากเท่าไหร่ครับเพราะว่าอย่างที่บอกไปว่ามันอยู่ในขั้นต้นของการพัฒนา แต่โดยหลักๆแล้วนะครับที่เห็นกันชัดๆก็คือเหมือนจะไม่มี grid นะครับหรือว่าตารางสำหรับวางไอเทมเนี่ยโผล่มาให้เห็นแล้ว ซึ่งจาก present นะครับที่ทางค่ายนำเสนอมาเกมภาคใหม่เนี่ยก็ดูจะเปิดโอกาสนะครับให้กับผู้เล่นในการวางไอเทมหรือ object ต่างๆ ได้อย่างอิสระมากยิ่งขึ้นครับซึ่งถ้าหากทำได้และมันอิสระจริงอย่างที่ว่าเนี่ยนะครับผู้เล่นครับก็อาจจะไม่ต้องเสียเวลามานั่งลง mod นะครับประเภทย้าย object นะฮะหรือว่าทำให้ object มันซ้อนกันอะไรแบบนั้นแล้วนะครับนอกจากนี้เนี่ยเท่าที่ดูดูมานะฮะผู้เล่นก็สามารถจะปรับแต่งไอเทมต่างๆ ให้มันมีลวดลายนะครับมีสีสันที่แตกต่างออกไปจากเดิมได้นะครับแล้วค่อนข้างจะปรับได้ละเอียดพอสมควรเลยทีเดียวนะครับก็ถือว่าเป็นภาคใหม่นะครับที่มีการยกระดับจากภาค สี่ จริงนะฮะเพียงแต่ว่าคงต้องรอกันนานหน่อยนะฮะเบื้องต้นเนี่ยทางผู้พัฒนานะครับระบุว่าในช่วง สองถึงสาม ปีนี้ จะมีการเปิดเผยข้อมูลออกมาให้ได้รับรู้กันเรื่อยๆ นั่นหมายความว่าอย่างเร็วนะครับที่เราจะได้เล่นเกมภาคใหม่กัน ก็อาจจะเป็นภายใน สองถึงสาม ปีเนี่ยแหละครับผม แต่คิดในแง่ดีเราครับก็มีเวลาเก็บเงินฮะรอตัวเกมภาคใหม่กันยาวนานพอสมควรเลยนะครับผม แต่อย่างที่หลายคนทราบกันดีนะฮะว่าตัวเกมหลักก็เรื่องหนึ่งนะครับ ดี แอล ซี ก็อีกเรื่องหนึ่งนะครับผม ก่อนจากกันครับใครมีความคิดเห็นอย่างไรหรือว่าคาดหวังอะไรจาก The Sims ภาคใหม่กันนี้นะฮะก็คอมเมนต์บอกพวกเราเอาไว้ได้นะครับ สุดท้ายรบกวนครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามและกระดิ่งแจ้งเตือนกันเอาไว้ จะได้ไม่พลาดทุกคลิปใหม่ๆจากพวกเรา Online Station ครับสำหรับวันนี้หมดเวลาของผมลงแล้ว สวัสดีครับ